สวัสดีครับทุกคนผม เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกันนะ เราจะมาคุยกันถึงบทสรุปของทุกตัวละครนะครับสำหรับซีรีส์ที่เป็นขวัญใจวัยรุ่นนะครับ ทั้งไทยและเทศ ก็ <laughs> เป็นซีรีส์มาจากประเทศอังกฤษนะครับ แล้วก็เคยมีกระแสโด่งดังในไทยมาก่อน มาตรฐานไม่ตกเลยนะครับ มาคุยกันว่าซีซั่นสี่เกิดอะไรขึ้นบ้างนะสำหรับ Sex Education ก็เริ่มเรื่องมาเนี่ยจริงๆมันก็จะเริ่มที่ตัวของตัวละครหลักสองคนนะ อย่างโอติสกับเมฟนะครับ ซึ่งเมฟเขาก็ได้ทุนไปที่อเมริกาใช่ไหมครับ โอติสเขาก็เหมือนไปเปลี่ยน colleague ไปเรียนต่อที่คาเวนดิชใช่ไหมครับ ซึ่งก็จะมี the gang อ่ะที่ไปด้วยกันนะ อย่างโอติสเอง เอริกนะครับ แจ็คสัน เอ่อ เอมี่นะครับ แล้วก็รูบี้ อย่างเงี้ย พวกแก๊งตรงเนี้ยเขาก็จะไปเรียนต่อกัน ส่วนอดัมเนี่ยไม่เรียนต่อละไปหางานทำนะครับ เมฟก็จะไปอยู่ที่ colleague นะ ซึ่งเรื่องราวก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเขา shift บทบาทตัวละครอะไรต่างๆอ่ะ มีพวกตัวละครเก่าๆ ที่เขาไม่ได้เอามาต่อด้วยนะครับ ก็เหมือนทิ้งไปเลย ซึ่งก็น่าสนใจว่า เอ้า งงว่าทำไมอยู่ดี เอามาครึ่งหนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้หลายตัวเหมือนกันนะครับ อย่างลิลลี่ โอล่า อะไรพวกเนี้ย ก็ ก็ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็พวกครู เพราะว่ามันย้ายที่แล้วไงนะครับ เอาเมื่อกี้ลืมพูดไปว่ามีวิฟมาด้วยนะครับ อ่ะแล้วผมมาเริ่มที่แต่ละตัวละครเลยนะครับ
I'm Otis Milburn, and I am incredibly awkward, and I struggle with public speaking.
เอา ตัวของพระเอก กับ นางเอกก่อนเลยแล้วกัน โอติสเนี่ย
And I am also a bit of a mess.
ก็ มาเจอกับคู่แข่งใช่ไหมครับ มาเจอ โอนะ
I didn't kiss anyone until I was sixteen years old,
ที่ที่โรงเรียนใหม่
and I've had problems with licking
แล้วกลายเป็น ว่าอ่ะทำ เ ซ็กซ์
and fingering.
คลินิก ทั้งคู่
I suffer from anxiety,
Sex Therapist Clinic ใช่ไหมครับ ก็เลยต้องมีการ
and I feel misunderstood a lot of the time.
แข่ง แข่งกันนะ แล้วก็ไปเจอปม
I've had my heart broken by people I like, and I've hurt people who like me.
ว่าอ๋อ โอเนี่ย เมื่อ ก่อนเคยเป็นแก๊งเด็กบูลลี่มาก่อน แล้วก็เป็นคนที่บูลลี่ต
So I am a mess.
ัวของรูบี้ด้วยตั้งแต่รูบี้ เด็กๆ
I think all teenagers are, and I think that's why it's so important that we can talk.
รูบี้ เนี่ยนางก็เป็นเหมือน กับเป็นสาว สาวแบบ bitchy ในโรงเรียนเก่าใช่ไหม ก็นางจะเป็นตัวบูลลี่ซะเอง แต่จริงๆก็คือนางก็จะมีปมตอนเด็กนะครับ ว่าเคยไปแคมป์แล้วก็โดนเด็กๆที่แคมป์เนี่ยบูลลี่นะ คือเหมือนโตกับการโดนบูลลี่ พอได้จังหวะที่ตัวเองเนี่ยมี power มากก็เลยบูลลี่คนซะเองนะครับ ก็เป็นการเล่าประวัติของรูบี้ไปในตัวนะครับ แล้วก็ตัวของโอเนี่ยก็เหมือนเป็นคู่แข่งกับโอติสใช่ไหมครับ ชื่อโอเหมือนกันด้วย แต่ว่านางก็จะมีประเด็นของนางเองว่านางเป็น asexual นะครับ ก็คือคนที่แบบไม่ชอบมีเซ็กอะประมาณนั้นนะครับ อ่า โอติสเขาก็จะมีปัญหากับรอบตัวเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่โรงเรียนก็จะมีใช่ไหม แล้วก็ทะเลาะกับเอริกด้วยนะ เพราะว่าเอริกเนี่ยเขาก็ไปเจอพวกแก๊งเพื่อนใหม่นะครับ พวกแก๊งแก๊งเพื่อนใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนเป็นชาว แอล จี บี ที ประมาณนั้น เขาก็จะเข้าใจกันมากกว่า แต่งตัวคำพูดคำจา อ่าจริตจักร้าอะไรเงี้ยคือมันมันฟังเพลงเหมือนกันมันคุยเรื่องเดียวกันน่ะมากกว่าโอติสนะครับโอติสเขาก็เลยอ่ากลายเป็นว่าเหมือนกับทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนทะเลาะกันทะเลาะกันจนว่าเออแยกกันแล้วสุดท้ายก็จบด้วยว่าเออสุดท้ายแล้วอะความเป็นเพื่อนสนิทอะมันมันก็ต้องคุยกันได้ทุกเรื่องมันก็มันก็รู้ใจกันที่สุดอยู่แล้วนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นเพศเดียวกันก็เถอะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ชอบอะไรทุกอย่างเหมือนกันแต่สุดท้ายมันก็ไปด้วยกันต่อได้นะครับก็จบจบได้ดีนะโอติสกับเอริกนะครับอ่าโอติสกับเมฟเนี่ยเป็นอะไรที่โอ้สะเทือนใจนะครับอ่าต้องบอกเล่าก่อนว่าฝั่งเมฟเองเนี่ยพอไปที่อเมริกาเนี่ยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันไม่ได้สวยหรูแบบที่คิดนะครับเขาก็ไปมีประเด็นกับครูอีกว่าอ่า professor ของที่นู่นเนี่ยก็วิจารณ์งานของเมฟแบบรุนแรงมากแล้วก็ถึงขั้นพูดเลยว่าถึงขั้น cut out ไปเลยบอกเมฟว่าเธอไปไม่ไม่รอดหรอกไอ้พวก literature อย่างเงี้ยคุณมาเป็น writer ไม่ได้คุณมาเป็นนักเขียนไม่ได้อันเนี้ยไม่ใช่ทางของคุณทำให้เมฟจะสูญเสียตัวเองสูญเสียการทรงตัวไปหนักมากแล้วอยู่ดีก็ได้ข่าวมาอีกว่าแม่เสียนะครับก็เลยไปฉากก็จะมีฉากเรื่องของงานศพใช่ไหมครับอันนี้เป็นฉากที่ผมคิดว่าแม่งดีที่สุดในซีซั่นนี้เลยนะครับอ่าตอนที่พี่ชายก็ระเบิดอารมณ์ว่าเนี่ยแม่อย่างเงี้ยแม่เป็น drug addict นะอะไรต่างๆนานาเมฟก็มีความเสียใจเพื่อนๆก็มาให้กำลังใจ support แล้วก็ครูจากโรงเรียนเก่ามาก็มาร้องเพลงนะครับอ่าเพลงของ ยู ทู ใช่ไหมอ่า With or Without You ซึ่งเป็นคนอ่าซึ่งเพลงที่แบบได้ชื่อเพลง Without You ใช่ไหมคือโอ้โหแม่งเพลงมันดีมากนะครับมันเหมาะกับสถานการณ์แล้วก็แบบเล่นเปียโนแล้วก็ร้องออกมารู้สึกแบบอินตามนะเป็นเป็นแม่งเป็น อี พี ที่ดีมากๆจริงๆนะครับก็เมฟสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ก็เหมือนกลับมากับโอติสนิดนึงนะครับแต่ว่าเขาก็เลือกจะจบว่าต่างคนต่างไปมีความฝันของตัวเองโอติสมันไม่ได้เลือกหรอกโอติสมันก็อยู่ที่นี่แหละอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับอะไรไปแต่ว่าเมฟเขาก็ไปตามล่าหาความฝันสุดท้ายก็ไม่ได้จบด้วยกันนะครับตัวละครที่ผมจะพูดถึงต่อไปก็อ่าพูดถึงไหนๆก็พูดถึงพระเอกแล้วพูดถึงแม่พระเอกด้วยกันนะอย่างจีนอย่างเงี้ยก็ดำเนินเรื่องมาสี่ซีซั่นอันนี้เป็นซีซั่นที่เหมือนนางจะมีปัญหาเบาที่สุดแล้วนะครับเพราะสามซีซั่นแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องผู้ชายซะส่วนมากนะก็มีความดราม่าส่วนตัวพอซีซั่นนี้ปุ๊บมีลูกมาใช่ไหมครับมีมีน้องน้องจอยมาเงี้ยก็กลายเป็นว่าก็มาโฟกัสที่ลูกแล้วก็หางานทำไปเป็นทำงานเป็นดีเจนะครับเป็นแบบพี่อ้อยพี่ฉอดตอบคำถามอ่าทางบ้านนะก็น้องสาวตัวเองก็กลับมา reunion นะก็จะมีปมกับน้องสาวตัวเองตอนเด็กว่าน้องสาวเนี่ยเป็นคนที่ถูก abuse มาแต่เด็กนะครับแต่ก็ไม่ยอม ไปหาจิตแพทย์สักทีนะครับ เพราะว่าเขาไม่เชื่อในเรื่องพวกนี้ สุดท้ายพอมันเปิดใจเนี่ยก็ทำให้พี่น้องกลับมารักกันอันนี้อธิบายแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ อีกตัวละครหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ คือเหมือนเขาไม่ได้มามีบทที่โรงเรียนแล้วอะแต่เขายังมีบทอยู่นั่นคือตัวของอ ดัมนะครับ
I'm Otis Milburn, and I am incredibly awkward, and I struggle with public speaking.
อดัมจาก แบบ เด็กบูล ลี่อะคือจากเป็นเด็ก ผู้ชายแบบ
And I am also a bit of a mess.
อัลฟาอย่างเงี้ย ก็มาค้นพบตัว เองว่าตัวเองเป็นเกย์
I didn't kiss anyone until I was sixteen years old,
แล้วก็มารัก กับเอริ
and I've had problems wanking
กใช่ไหมครับสุดท้ายก็ทั้งคู่ก็ไม่ได้ไปกัน
and fingering,
ต่อ แต่
I suffer from anxiety,
อดัมก็เปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเขา
and I feel misunderstood a lot of the time.
เป็นคนที่รักสัตว์ นะครับ แล้ว ก็ไป
I've had my heart broken by people I like, and I've hurt people who like me.
apply job นะ คือไปหางานที่เกี่ยวกับฟาร์ม แล้วก็ไปเจอฟาร์ม ตอนแรกเข้าใจว่า
So
เรียนมาแบบมาดูแลหมา
I am a mess.
สุดท้ายกลายเป็นดูแลม้านะครับ
And I think that's why it's so important
ก็ ก็ตลกดี ก็ ก็ เป็น
that we can talk.
มันเป็นอะไรที่ฮิวใจนะ เวลาดูฝั่งอดัมนะ ถึงแม้ว่าเขาจะค่อนข้างจะโกรธเกลียดกับพ่อตัวเองนะ อ่า ไมเคิล กรอฟ ใช่ไหมครับ แล้วก็เพราะว่าแม่มอรีนเนี่ยก็โดน abuse มาตลอด แล้วท้ายกลายว่าเขาก็เหมือนมุมเนี้ยซีรีส์จะพยายามให้เห็นว่าถึงแม้ว่าคนแก่พอมันรู้ตัวมันก็ปรับเปลี่ยนได้ มันต้องพยายามหน่อย แต่เขาก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ไม่รู้ว่าเรื่องจริงมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าคนแก่อายุขนาดนั้นน่ะ แม่งไม่มีทางเปลี่ยนได้ขนาดนี้แน่นอน แต่ว่าซีรีส์ก็อยากให้เห็นว่าเฮ้ย ถ้ามันทำอ่ะมันต้องทำได้นะครับ สุดท้ายก็เป็นครอบครัวก็ reunion กันนะ ผ่าน อ่า หลุมผ่านบ่ออะไรต่างๆ สุดท้ายสามคนก็เป็นสามคนที่เป็นครอบครัวที่รักกันดี พ่อก็กลายเป็นว่าไม่กดดันลูกมากแล้วก็ support นะครับ แม่ก็ speak up มากขึ้น คือมีจุดยืนของตัวเองไม่ได้ยอมทุกอย่างนะครับ และอดัมเองก็ อ่า เปิดเผยตัวตน เขาบอกได้ว่าเขาเป็น ไบเซ็กชวล เขาบอกได้ว่าเขาเนี่ยอยากทำอย่างงู้นอย่างนี้ เขาเรียนไม่เก่ง แต่เขาก็มีสิ่งที่เขาชอบนะครับ อันเนี้ยเป็นประเด็นที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับ ใน ในเรื่องนะ หลายๆตัวละครบางทีผมก็ไม่ค่อยอินหรอก แต่ว่าประเด็นอดัมเนี่ยผมชอบอยู่นะครับ เอมี่เองก็สุดท้ายก็ไปคบกับไอแซคนะครับ นี่พูดเร็วๆกัน ไอมี่ก็เหมือน อ่า ทำ เขาเรียกว่าไง เผชิญกับปัญหาของตัวเองอะ ที่เคยถูกลวนลาม ถูกอะไรมาก่อนใช่ไหมครับ แล้วกลายเป็นว่า เออ เขาก็สู้กับกางเกงยีนตัวนั้นได้ประมาณนั้นนะครับ ไอแซค อ่า คนที่นั่งรถวีลแชร์ จากที่ตอนแรกเหมือนจะเป็นแบบ super villain เหมือนจะเป็นตัวร้ายใช่ไหม มันเป็นตัวร้ายที่มันมาขัดขวางเมฟกับโอติสนะครับ สุดท้ายก็ในซีซั่นนี้มันก็ยังมีความกวนตีนของมันแหละ แต่มันก็ ก็อยู่กับเอมี่ไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อ่า แจ็คสันนะครับ แจ็คสันนี่พ่อหนุ่มนักว่ายน้ำใช่ไหม คือดูลืมไปแล้วว่าเขาเป็นนักว่ายน้ำมาก่อนนะครับ เพราะว่าก็ใช้ชีวิตแบบปกติมากขึ้นนะ แจ็คสันก็
Feel like I've been left behind.
จะอยู่กับ วิฟเยอะ แล้วก็อยู่กับคาวนะครับ คาวเนี่ยเขา ก็
And I don't know if you're coming back.
อยากจะ เหมือนเขา เขา take ฮอร์โมนใช่ไหม เทสโทสเตอโรน ก็เหมือนอยากเป็นผู้ชายประมาณนั้น เพราะว่าก็ใจเรียกร้องประมาณนั้นนะ ส่วนวิฟเองก็ไปมีแฟนนะครับ ชื่อโบที่โรงเรียนใหม่ แล้วกลายเป็นว่าแฟนเนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบขี้หึงนะ ซึ่งจริงๆมันก็คือผมก็เข้า เข้าข้างโบได้นิดนึงป่าวะ คือวิฟอ่ะจริงๆมันก็ hang out กับแจ็คสันเยอะมากนะ แล้วแจ็คสันเป็นผู้ชายไง มันไม่ใช่เป็นเกย์หรือว่า
Try and enjoy the journey.
ยังไง ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่ว่า คือก็จะคบกับแฟนแล้วอะสุดท้ายก็ยังไป hang out กับเพื่อนแบบเยอะอยู่ดีนะอะไรก็ไปหาแจ็คสันหาแจ็คสันตลอดนะครับทำให้โบเนี่ย แบบโมโห แล้วก็เป็นคนขี้หึงแล้วขี้ขี้หึงแบบมาใช้กำลังใส่มันก็สมควรแล้วแหละวิปก็เลยแบบโอเคงั้นเราจบกันนะครับแจ็คสันเองก็ มีปมที่เพิ่งจะมาเจอนะครับว่า
Hi everyone, I'm Otis Malone.
อ่าตัวเองมี lump อยู่ในอยู่ในไข่
Here I'm with the whole Model shopping
<laughs> พูดแบบอธิบายแบบศัพท์บ้านๆก็คือเขาเจอก้อนเนื้อ
team. Thank you. I just wanted to let you know a little bit about myself.
นะครับ
I spend a lot of my free time
อ่า ทีนี้เขาก็เลยต้อง ไปตรวจแล้วสุดท้ายก็คือไม่ได้เป็น
talking about sex.
มะเร็งนะครับไม่ได้เป็น cancer ก็ ก็กลายเป็นมันก็เป็น
I live and breathe sex.
part หนึ่งนะครับของเรื่องนี้
All day. Every
คือทุกอย่างมันก็มา บรรจบ กันนะครับในตอนจบว่า
Talking about sex feels very natural
ทุกคนก็มีบ
because I learned everything I know about sex from my mum.
ทสรุป ของตัวเองนะครับถึงแม้ว่ามันชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะมันจะเล่นเรื่อง เล่นเรื่อง ของ woke เยอะมากนะครับ แล้วก็ความหลากหลายทางเพศซึ่งจริงๆ Sex Sex Education เนี่ยเขาก็
Wait, no, please, no.
support มาตลอดแล้วก็เป็นเหมือน กระบอกเสียงอัน
I'm not in a sexual relationship with my mother.
นึง นะครับก็น่าสนใจมากนะผมไม่รู้ว่า เอ่อนอกเมืองอะ แบบว่าชานเมืองนอกเมืองอะไรเงี้ยอย่างที่โมเดลใช่ไหมครับที่อังกฤษอย่างเงี้ย มันคนมันแต่งตัวกันแฟนซีขนาดนี้จริงไหม
Hi, I'm Otis Milburn, and I am incredibly awkward, and I struggle with public speaking.
มันแบบ แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ไปเคยใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษใช่ไหมครับแต่ผมรู้สึกว่า
And I am also a feminist.
เอ๊ะหรือว่ามันเป็นแค่ costume
I didn't kiss anyone until I was sixteen years old,
ในหนัง ในซีรีส์วะคือ ในหนังไม่เคยดูเรื่องไหนมันแต่งขนาดนี้เลยหรือมันแค่
and I grew up in Brighton.
เฉพาะของเรื่องนี้วะมันก็เลยมี
I suffer from anxiety,
mood and tone แบบนี้
and I feel misunderstood a lot of the time.
นะครับแต่มันก็มีความเป็น สีสัน
I've had my heart broken by people I like, and I've had people who love me.
ของเรื่องดี มันมันเป็นอะไร ที่ เหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์อ่ะผมรู้สึกว่าผมดูแล้วผมอยากไปอยู่โมเดลอ่ะ นะครับไม่ได้ไม่ใช่แค่เรื่องของ
So I am a mess.
อ่า วัยรุ่น
I think all teenagers are, and I think that's why it's so important
เรื่องรักๆใคร่ๆ เรื่องของแอล จี บีที การเปิดอะไรเงี้ย
that we can talk.
ผมชอบ บรรยากาศ วิวทิวทัศน์ตึกราบ้านช่องทุกอย่างอ่ะ มันให้ความรู้สึกเป็นแบบอันนี้คือ ยู เค นะครับแล้วมันคือแบบแบบบ้านนอก ยู เค อ่ะแต่บ้านนอก ยู เค ก็คือประเทศที่พัฒนาแล้วอ่ะมันก็คือมันก็มี standard ของมันแต่วิวธรรมชาติการใช้ชีวิตทุกอย่างมันดู มันดูดีมากนะครับถึงแม้ ถึงแม้กระทั่งแบบบ้าน บ้านรถลากอ่ะบ้านรถ trailer ที่เมฟโตขึ้นมางั้นน่ะก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่นะ <laughs> คือนั่นคือเป็นแบบ poverty เลยนั่นคือแบบความยากจนของที่นั่นเลยนะครับความรู้สึกของเราเราเป็นคนไทยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะนะครับก็อันนี้เป็นความรู้สึกล้วนๆนะ แต่ละตัวละครก็จบแบบนี้คุณคิดเห็นยังไงบ้างดีกว่านะครับกับเรื่องนี้ คุณสุดท้ายแล้วมันไม่ได้โอติสก็คือไม่ได้จบกับเมฟใช่ไหมครับ แล้วก็ จะไปแบบว่าเอ้ยรูบี้เรามาเป็นเพื่อนกันได้นะอะไรเงี้ยรูบี้ก็บอกว่าฉันไม่เอาแล้วฉันมีเพื่อนแล้วอยากอะไรเงี้ยเพราะเอาจริงรูบี้เป็นตัวละครที่น่าสงสารที่สุดในซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับโดนล้อ คือโดนล้อแต่เด็กใช่ไหมแล้วโตมากลายเป็นบูลลี่ซะเองอย่างเงี้ยแล้วนางก็ปรับตัวดีขึ้นมากแล้วแบบเพราะว่า the gang เก่านางก็ไม่ได้ตามมาเรียนด้วยกันใช่ไหมครับนางก็เออกลับมาคุยกับโอติสสุดท้ายก็เหมือนกับ จะกลับมา spark กันมากขึ้นนะพ่อยัง support เลยนะครับตอนแรกพ่อก็แบบเกลียดหน้าโอติสใช่ไหมสุดท้ายก็แบบเออปล่อยให้อยู่กับลูกสาวเงี้ยสุดท้ายแบบหลับไปด้วยกันด้วยแต่ไม่ได้มีอะไรกันนะแล้ว คือ ความรู้สึกผมอะเคมีผมรู้สึกว่าโอติสกับรูบี้มันเข้ากันมากกว่านะ คือโอติสกับเมฟผมรู้สึกว่าไม่ขนาดนั้นนะแล้วจริงๆมันจบแบบปลายเปิดอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ไม่แน่เอาจริงๆถ้าจบอย่างเงี้ยก็เขาอาจจะไปรักกันต่อก็ได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคิดว่าผมน่าจะ cover ตัวละครที่ สำคัญสำคัญ ในเรื่องนะครับมันก็จะมีตัวละครยิบย่อยอีกนะซึ่งเราไม่พูดถึงแล้วกัน แล้วก็ตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดนะครับก็ อย่างที่ผมบอกไปว่าก็น่าจะชอบรูบี้นะครับตั้งแต่ ดู Sex Education มา เชียร์คู่รูบี้มากที่สุดเลยนะครับคือแบบนางแซ่บมากนะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืม Comment นะแล้วก็กดไลค์กดติดตามช่องมาอ่าช่องเราด้วยนะครับตอนนี้ก็ เดินทางมา ถึงจะเกิดว่าเกือบจะ สี่พัน subscribers แล้วนะครับถ้าเกิดเป็นไปได้ในปีนี้จบที่ สี่พัน หรือ ห้าพัน นะครับถ้า push ไปถึงนะก็ เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมีรีวิวหนังรีวิวซีรีส์มาอีกนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ ขอแนะนำ Privado วี พี เอ็น วี พี เอ็น สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณจะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สอง เหรียญเมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ วี พี เอ็น เราได้ค่าขนม Privado วี พี เอ็น ปลอดภัยแน่นอน
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ